ดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านถอยใหม่แล้วครับนี่ปีใหม่มาเราถอยของใหม่มาเล่น นี่มา ได้ของใหม่มาเล่นแล้วพี่น้อง ปีใหม่ก็ถอยของใหม่มา อีกอันก็ตั้งอยู่นี่ครับถอยทีเดียวสองอันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่นะ ยืดได้หดได้ นี่ ปั๊บปั๊บนี่ หมุนปึ๊บก็ปึ๊บ ปั๊บ ยืดได้หดได้ พี่น้อง นี่ยืดได้หดได้โอ้ยาวอยู่นะครับ อู้ ดูดูสาธิตดูครับอู้ ยาวมากครับทุกคน โอ้โห สองเมตรครับ ความยาวสองเมตรทุกคน ถอยมาใหม่ครับนี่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 ยาวมากครับทุกคนจ้า ยาวสองเมตรเลยนี่ โอ้มาก่อนมีที่ นี่ ที่ตั้งด้วยได้นะครับ นี่เห็นไหม เราถอยมาใหม่แล้วจ้าทุกคน คีเตอร์คือการลงทุน ลงทุนทุกอย่างโทรศัพท์ก็ลงทุนนี่รอลง สองเมตรเลยนะครับเดี๋ยวยืดได้อีกไหม โอ้ยืดได้สองเมตรครับความสูงสองเมตร โอ้นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ฟับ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 เดี๋ยวตั้งให้ดูตั้งให้ดู ตั้งให้ดูครับทุกคน นะ โอ้สูงกว่าผมอีก ดูดู นี่ สูงกว่าผมอีกเนี่ยผมร้อยเจ็ดสิบ ประมาณสองเมตรเลยพี่น้อง นะ ความสูงประมาณสองเมตร โอ้เยี่ยมนะครับ ได้ ได้นะครับ สนใจ ทักมาได้นะจ๊ะ ใครอยากได้ขาตั้งกล้อง ทักมาได้นะครับ เรามีจำหน่ายนะจ๊ะนี่ครับ นี่กดได้ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ เป็นได้ล่ะพี่น้อง นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้แข็งแรงครับแข็งแรง แข็งแรงกว่าที่เคยซื้อมาใช้ นี่ครับ เป็นแบบนี้จ้ะ เยี่ยมมากครับสูง สองเมตรเลยนะครับอันนี้สูงสองเมตรเลย เก็บพับเรียบร้อย กึบกับกึบกับกับกึบ นี่ ครับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ เก็บแล้วก็เหมือนนี้ อันนี้จะเป็น บลูทูธ ไว้ลิงก์กับเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครอยากได้ติดต่อมานะจ๊ะ สวัสดีครับ